สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง มาต่อกันเลยสำหรับซีรีส์ Shantaram ต่อจากนี้จะเป็นการเปิดเผยเนื้อหา EP ที่ 10 หากเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยดู EP ก่อนหน้านี้ ผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ในเรือนจำขณะที่เดลกำลังอ่านหนังสืออยู่ เน็ตก็ได้เข้ามาบอกว่า เฮ้ย แกซวยแน่ แฮร์รี่บานได้ยินว่าแกปากเปาะ มันบอกว่ามันจะเอาเรื่องแก เดลเนี่ยก็ตอบไปตามความจริงครับ เขาไม่ได้ปากเปาะ ไม่ได้บอกอะไรบอลลี่ทั้งนั้น แต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่คิดแบบนั้นครับ เน็ตก็เลยยื่นแปรงสีฟันแหลมเปียวให้ เอาไว้ปกป้องตัวเอง เดลที่ไม่นิยมความรุนแรงเขาไม่รับครับ ชีวิตนี้ฉันยังไม่เคยแทงใครเลย และไม่คิดจะเริ่มทำตอนนี้หรอก เน็ตก็เลยตำหนิว่าไอ้หนังสือที่แกอ่าน มันช่วยแกไม่ได้หรอกนะ อย่างไรก็ตามครับ เดลมองไปที่หนังสือเหมือนเขาจะมีแผนบางอย่าง ก่อนที่จะไปหาบานที่ห้องซักผ้า เดลพยายามจะจบเรื่องทั้งหมดด้วยการคุยครับ เขาชี้แจงว่าวอลลี่กำลังปั่นหัวพวกเขา ให้พวกเขาเข้าใจว่าเดลปากโป้ง ยังไม่ทันจะพูดจบ บานก็ตรงเข้ามา แล้วใช้เหล็กแหลมแทงท้องอยู่หลายครั้ง เจ้าตัวแสดงความโอหังออกมาเพราะคิดว่าอีกฝ่ายตายแล้ว ก่อนที่เราจะทราบว่าเดลใช้หนังสือมาเป็นโล่กำบัง ยกที่2ได้เริ่มต้นขึ้น แน่นอนว่าเดลสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เขาหยิบขวดน้ำยาขึ้นมา แล้วก็ฉีดเข้าตาบาน หลังจากนั้นเหมือนหนังชีวิตของไอ้บานครับ เดลหักไม้ถูพื้นเป็นสองท่อน แล้วไอ้นี่ฟาดไม่ยั้งด้วย เดลแย่งเหล็กมาจากบาน แล้วก็จ่อที่หน้าพร้อมชี้แจงว่ามันโกหก วอลลี่จัดฉากเล่นงานฉัน ฉันไม่ได้ปากโป้ง พูดสิ ไอ้บานก็บอก แกไม่ได้ปากโป้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย เดลได้ขอสงบศึกด้วยการบอกว่าเรื่องนี้ต้องจบลงตรงนี้ ซึ่งบานก็ตกลงตามนั้น หารู้ไหมว่าที่บานมันพูดแค่ต้องการเอาชีวิตรอดก็เท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้นที่บอมเบย์ลินอยากรู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ดิดิเยมองว่ามันไม่ใช่เรื่องดี เขาให้กุญแจลินไปหลบที่ห้องเขาก่อน หลังสืบจนทราบเรื่องค่อยว่ากันอีกที ลินเห็นด้วยตามนั้น แต่เขาอยากให้ดิดิเยพาอับดุลลามาหาเขาด้วยปะภูทักท้วงครับเพราะถ้านักเลงเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้มันจะยิ่งแย่ลงเข้าไปใหญ่ ลินก็ไม่ได้สนใจเพราะสถานการณ์แบบนี้เขาต้องการคนแบบอับดุลลา ลินรู้สึกเหนื่อยล้ากับการวิ่งหนีและเอาชีวิตรอดในสถานการณ์เช่นนี้ เนื่องจากลินเชื่อว่าชะตากรรมของเขาอยู่ในมือของผู้อื่นมาโดยตลอด ทุกสิ่งรอบตัวเขาจึงกลายเป็นเรื่องขมขื่น จิตใจของลินเป็นทุกข์จากความไม่แน่นอนในชีวิตของเขา เมื่อคาร่ากลับมาถึงห้อง เธอก็กระดกเหล้าเป็นอันดับแรก ลิซ่าตระหนักได้ว่าเดทเมื่อคืนคงเลวร้ายสำหรับเธอ จากนั้นเธอก็บอกว่าเธอหาวิธีที่ทำให้ลินไม่ต้องหนีได้แล้ว โดยการเสนอข่าวเกี่ยวกับเดอะพาเลซมาดามซู วาลิด และสลัมให้กับวิตา เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายทำข่าวลิน แต่ในทางกลับกันครับ คาร่าต้องเป็นฝ่ายที่หนีออกจากเมืองแทน เธอพร้อมเดินทางไปกับลิซ่าและโมดีนา คาร่าตัดสินใจบางอย่างที่จะเสี่ยงชีวิตของเธอไปตลอดกาลเพื่อที่จะให้ลินอยู่ที่บอมเบย์ต่อ แต่มันจะมีค่าอะไรถ้าเขาไม่ได้อยู่กับเธอ แต่ก็มีข้อแม้อย่างหนึ่งครับ คาร่าต้องการให้ลิซ่าไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเดอะพาเลซให้กับวิตาทราบ ลิซ่าก็เต็มใจช่วยครับเพราะถ้ามันทำให้มาดามซูเจ็บปวด ในที่สุดคาร่าก็ค้นพบรักแท้ของเธอ แต่ก็นะ เธอกลับไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับเขาได้ ครับ ลองมาคิดอีกแง่หนึ่ง คาร่าไม่เสียใจเลย เพราะเธอตกหลุมรักชายคนหนึ่ง ที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงสลัมให้ดีขึ้น คาร่าก็เลยรู้สึกว่าลินควรอยู่ที่บอมเบย์มากกว่าเธอ และสลัมต้องการเขามากกว่าเธอเช่นกัน ขณะเดียวกันเมื่อลาฮิมกลับมาที่โรงแรม เราก็จะพบว่าปะภูกำลังจับตามองพวกเขาอยู่ ที่ห้องในที่สุดดีดีเยก็พาอับดุลลามาหาลิน หลังจากสืบสาวราวเรื่องแล้วเนี่ยดีดีเยบอกว่าคนชื่อลาฮิมกำลังตามหาตัวลินอยู่ เขาเชื่อว่าลินไปหลอกเอาเงินพวกเขามา พวกมันอยากจะเก็บคุณและเอาเงินคืน ทีนี้ลินก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ครับ ผมไม่เคยได้ยินชื่อไอเวรพวกนั้นด้วยซ้ำ เมื่อดีดีเยบอกว่าลาฮิมมันซื้อผงขาวมาจากเมาซิริโอ ลินตระหนักได้ทันทีว่าเมาซิริโอใส่ความเขา และในทางกลับกันอับดุลลาก็ตระหนักได้ว่าเมาซิริโอยังไม่เลิกขายผงขาว ลินโมโหมากครับ ถึงขนาดอยากจะฆ่าเมาซิริโอเลย สาเหตุก็เป็นเพราะว่าในตอนที่อยู่ในคุก เขาก็โดนใส่ความเหมือนกัน จนเกือบจะถูกฆ่าตาย พ่อมาตอนนี้ก็โดนแบบเดียวกันเลย ลินก็เลยจะไปตามหาลาฮิมเพื่ออธิบายให้ฟัง ซึ่งอับดุลลาก็จะไปกับเขาด้วย กระทั่งจู่ๆปะภูก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเกือบจะโดนอับดุลลาฆ่าตาย เนื่องจากคิดว่าเป็นอีกฝ่ายที่บุกเข้ามา ทางนี้ทางนั้นแล้วเนี่ย ที่มาก็เพื่อจะบอกว่าลาฮิมมันพักอยู่ที่ไหน อยู่กับกีกี้กี่คน ทีแรกลินไม่ให้ปะภูไปด้วยครับ แต่อีกฝ่ายก็อ้างว่าเขามีคนรู้จักอยู่ที่นั่น และรู้ด้วยว่าลาฮิมอยู่ห้องไหน ดีดีเยได้มอบปืนให้กับลินเพื่อป้องกันตัว แต่เขาก็ปฏิเสธครับ เพราะเคยสัญญากับอาจารย์เอาไว้ว่าเขาจะไม่จับปืนอีก เรื่องวุ่นๆยังไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อวอลลี่ก็เพิ่งเดินทางมาถึงบอมเบย์เช่นกัน วอลลี่ยื่นพาสปอร์ตและเอกสารให้ตำรวจดู เจ้าตัวบอกว่าตนเองเป็นตำรวจมาทำหน้าที่อย่างเป็นทางการที่นี่ ตำรวจเนี่ยก็ไม่ยอมให้วอลลี่เข้าเมืองครับ เพราะในเอกสารเขาระบุว่าเป็นการท่องเที่ยวไม่เกี่ยวกับงาน ตำรวจก็เลยไล่ให้วอลลี่ไปกรอกแบบฟอร์มมาใหม่ ขณะเดียวกันที่โรงแรมเราก็จะได้พบกับโมฮิตเพื่อนของปะภูลินจ่ายเงินค่าจ้างให้ ก่อนที่โมฮิตจะถอดเสื้อให้ปะภูแล้วก็ปลอมตัวเป็น room service ไปเคาะห้อง อับดุลลาแจกคมแฝกให้ลินหนึ่งด้าม แม้ปะภูจะบอกว่าเขาคือ room service แต่ลาฮิมก็ตะโกนกลับมาว่าพวกเขาไม่ได้สั่งอะไรทั้งนั้นปะภูก็เลยบอก ผมได้รับข้อความจากดีดีเย เห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับลินฟอร์ด เท่านั้นแหละเมื่อเปิดประตูปุ๊บ การตะลุมบอนก็เกิดขึ้น แม้จะมาน้อยกว่า แต่ทั้งสองก็สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ ลินแนะนำตัวและชี้แจงว่าเขาไม่รู้เรื่องเงิน ลาฮิมยืนยันว่าเมาซิริโอบอกว่าลินเป็นคนเอาเงินไป อับดุลลาเสริมต่อ ลินไม่ได้เป็นคนขโมยไปจริงๆเพราะถ้าเขาขายผงขาวในเขตโคลาบา ผมคงฆ่าเขาไปแล้วพร้อมแนะนำตัวครับว่าตนเองทำงานให้กับคาดาไบ เมื่อลาหิมได้ยินชื่อนั้น เขาก็เริ่มถ่อมตัวมากขึ้น ขอให้ผมเอาชีวิตรอดกลับไปไนจีเรีย สาบานว่าผมจะไม่กลับมาที่นี่อีก พวกคุณจะเก็บเงินนั่นเอาไว้ก็ได้ ย้อนกลับมาที่บ้าน เมาซิริโอค่อยๆใช้กรรไกรตัดผ้าที่มัดมือเขาอยู่ ขณะเดียวกัน ลาฮิมก็โทรเข้ามาและเผยความจริงว่าลินฟอร์ดไม่ได้เป็นคนเอาเงินพวกเขาไป ลินกำลังจะไปที่นั่น แกต้องส่งตัวเขาให้เป็นๆ ขณะที่ลินกำลังจะไปหาเมาซิริโอ อับดุลลาก็ลังเขาเอาไว้ โดยบอกว่าให้ลูกน้องเขาไปจัดการดีกว่า ลินไม่ได้สนใจครับ เพราะเมาซิริโอโดนมัดอยู่ คงทำอะไรเขาไม่ได้ อย่างไรก็ตามครับปะภูวิ่งตามลินออกไปและเกลี้ยกล่อมให้เขากลับสลัม นิสัยหาเรื่องหาราวแบบนี้ไม่สมเป็นคุณเลยนะลิน คุณยังไม่ตาย นั่นก็เป็นตอนจบที่ดีแล้ว ให้มันจบตรงนี้ดีกว่า ลินตะคอกกลับไปว่า นายไม่ใช่คนที่มันพยายามจะปั่นให้โดนฆ่า คนแบบนี้เราปล่อยให้มีโอกาสทำอีกไม่ได้ สายไปแล้วครับ ความโกรธทำให้เขาเสียสติพอต้องการล้างแค้น ในฉากนี้ลินบรรยายให้เราฟังว่า ผมน่าจะฟังประภู แต่เวลาหลายปีที่สะสมความโกรธไว้มันคลองใจ ความเดือดดาลที่ถูกใส่ร้ายอีกแล้ว ชีวิตและความตายของผมขึ้นอยู่กับชายอีกคนหนึ่ง ซีรีส์เผยว่าบาร์ไม่ยอมจบง่ายๆครับ ไม่กี่วันถัดมา มันก็เกณฑ์พรรคพวกมาดักลุมทำร้ายลิน ถึงขั้นที่ว่า ถ้าผู้คุมไม่เข้ามาระงับเหตุ ลินก็อาจจะตายเหมือนกัน จากนั้นเราก็จะพบว่าลินนอนอยู่ในห้องพยาบาล เขาเสียเลือดไปเยอะมากครับ และลินตระหนักได้ว่า การแก้แค้นของเขาหลังแต่จะทำให้เขาตกอยู่ในอันตรายมากขึ้น ถึงกระนั้นก็ตาม ลินไม่สามารถหยุดตัวเองได้ จากการแสวงหาความยุติธรรมให้กับเขาเอง ที่บ้านในที่สุดเมาซิริโอก็หลุดจากพันธนาการ มีการแลกหมัดกันอยู่พักหนึ่งครับ ก่อนที่เจ้าตัวจะใช้กรรไกรแทงคอชายฉกรรจ์ อีกฝ่ายก็ไม่ได้ชะงักแต่อย่างใด ทั้งสองกอดรัดฟัดเหวี่ยงจนมาถึงด้านล่าง ท้ายที่สุดชายฉกรรจ์ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว และเสียชีวิตในที่สุด ที่สนามบินครับ ในที่สุดวอลลี่ก็ผ่านเข้าเมืองมาได้ ซึ่งตำรวจที่มีชื่อว่าชาวันก็ได้รอเขาอยู่แล้ว ก็สถานีตำรวจออสเตรเลีย ประสานงานขอความช่วยเหลือจากสถานีตำรวจอินเดียนะ วอลลี่ตำหนิชาวันทำไมเขาถึงไม่เข้ามาช่วยตั้งแต่แรกทำไมถึงปล่อยให้เขาต้องไปกรอกแบบฟอร์มใหม่ ชาวันให้เหตุผลว่าคุณชอบหรือเปล่าล่ะ เวลามีใครมาสั่งว่าคุณต้องทำงานยังไง อย่างไรก็ตามครับ วอลลี่ยังไม่ยอมเดินทางไปสถานีตำรวจ แต่เขาจะไปที่บอมเบย์เนชั่นก่อน เพื่อที่จะคุยกับนิชันขณะเดียวกันครับลิซ่าก็กำลังให้ข้อเท็จจริงทั้งหมดให้กับวิตา เพื่อที่กับวิตาจะได้ละทิ้งบทความเกี่ยวกับลิน และมุ่งเน้นไปที่การเปิดโปงด้านมืดของบอมเบย์ทั้งเรื่องเดอะพาเลซมาดามซู และธุรกิจมืดต่างๆ ลูจู รวมถึงวาลิดพร้อมทั้งลูจูถูกฆ่าได้อย่างไร อย่างไรก็ตามครับลิซ่าบอกว่าลูจูไม่ได้รับข้อเสนอของวาลิดก็เลยโดนฆ่า อีกเรื่องหนึ่งครับ แม้กับวิตาจะได้ฟังเสียงที่บันทึกมาแล้ว แต่เธอก็ต้องการเจอสุนิตา เพื่อที่จะให้สุนิตามายืนยันว่าเสียงที่อัดไว้เป็นเสียงของเธอจริงๆ เพราะสุนิตาเป็นพยานคนสำคัญในรายงานของเธอ หลังจากตกลงกันได้แล้วกวิตาก็หยิบเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมา เพื่อบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเดอะพาเลซขณะเดียวกันครับ ลินก็เดินทางมาถึงห้อง เขาไม่พบเมาซิลิโอ พบแต่พาสปอร์ตของลิซ่ากับโมดีนา ลินตระหนักได้ว่าโมดีนาอาจจะเป็นคนที่ขโมยเงินไป ในทางกลับกันลิซ่าที่คลุกคลีอยู่กับโมดีนาเธอก็น่าจะรู้เรื่องนี้เช่นกัน ลินก็เลยเดินทางไปที่บ้านของคาร่าขณะเดียวกันเมาซิลิโอก็เดินทางมาที่เรนัลโด เพื่อเช็คว่าดีดีเยฝากข้อความทิ้งไว้ให้เขาหรือไม่ ซึ่งก็ไม่ได้ความอะไรครับ แต่ระหว่างที่เดินออกมาด้านนอก ชายฉกรรจ์สองคนของมาดามซูก็เข้ามาล็อกตัวเขาเอาไว้ ต่อมาครับ อับดุลลาก็เอาเงินมาให้กับคาร่า เป็นเงินตั้งตัวใหม่ของสุนิตา อับดุลลาก็นึกเอะใจว่าทำไมคาร่าถึงต้องทำเพื่อโสเพณีขนาดนี้ คาร่าเนี่ยเธอก็ชี้แนะไปว่า บางครั้งสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในชีวิต คือเราต้องทำตามที่รับปากไว้ว่าจะทำ จากนั้นคาร่าก็หวานให้อับดุลลาเดินเรื่องพาสปอร์ตให้กับลิซ่าและโมดีนาที่บอมเบย์เนชั่นกวิตาได้พบกับวอลลี่ เจ้าตัวยื่นภาพถ่ายของลินให้ดู พร้อมอธิบายว่าลินเป็นคนร้ายปล้นโดยใช้อาวุธ และหลบหนีจากทัณฑสถาน แต่กาวิตาก็โกหกไปว่าลินหนีไปจากบอมเบย์แล้ว นิชันแอบแปลกใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร กวิตาให้เหตุผลว่า พอลินรู้ว่าเธอกำลังจะเขียนข่าว เขาก็รีบหนีออกไปจากเมืองทันที วอลลี่ตำหนิเธอ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหม คุณเป็นนักข่าวประเภทไหนกัน อีกฝ่ายโต้กลับ ไม่รู้สิ ก็แบบเดียวกับตำรวจที่ปล่อยให้นักโทษหนีออกมาได้มั้ง อย่างไรก็ตามครับ แม้วอลลี่จะเบ่งว่า เขามาในนามของรัฐบาลออสเตรเลีย แต่กวิตาก็ไม่สนใจ เพราะที่นี่ไม่ใช่ออสเตรเลีย พร้อมทั้งปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้วอลลี่ต้องคว้าน้ำเหลว แม้วอลลี่จะรู้ว่าเธอโกหกกวิตาก็ไม่สนครับ เพราะเธอกำลังตื่นเต้นกับข่าวใหม่ที่กำลังจะตีแผ่กวิตาอธิบายให้นิชันฟังว่า ข่าวใหม่ที่เธอกำลังจะทำซึ่งมันจะเปิดโปงธุรกิจเจ้าพ่อการฆาตกรรมและวงการโสเภณีเธอจำเป็นต้องละทิ้งเรื่องของลินเพื่อเข้าถึงข้อมูลนั้นขณะเดียวกันลินก็เดินทางมาถึงบ้านของคาร่าเขาพบเพียงแค่ลิซ่าครับลิซ่าทักทายลินตามปกติแต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะมีท่าทีที่เปลี่ยนไปลินได้เล่าเรื่องที่เขาถูกป้ายสีให้ฟังลิซ่าก็เลยรีบคว้ากระเป๋าเงินที่ขโมยมาและพยายามจะหนีครับลินได้แสดงปฏิกิริยาที่ไม่เคยเป็นมาก่อนซึ่งทำให้ลิซ่ากลัวลินเหมารวมไปว่าถ้าโมดีน่ารู้เรื่องงั้นลิซ่าก็ต้องรู้เรื่องด้วยลิซ่าอธิบายให้ฟังว่าเธอรู้แค่ว่าเมาซิริโอหลอกเอาเงินของลาฮิมแล้วโมดีน่าก็ขโมยเงินจากเมาซิริโออีกทีสาบานฉันรู้แค่นี้จริงๆลินถ้าฉันรู้ว่าเมาซิริโอโบยให้คุณฉันบอกคุณไปนานแล้วแต่ก็ถือเป็นโชคดีของเธอครับที่ลินต้องการก็แค่ตัวเมาซิริโอดังนั้นลินก็เลยขอให้ลิซ่าติดต่อไปหาเมาซิริโอโดยแกล้งบอกว่าเธอจะคืนเงินให้เพื่อรอให้เมาซิริโอมาหาโดยแลกกับการที่ลินจะหาพาสปอร์ตมาคืนฉากนี้ลินไม่ได้เผยครับว่าจริงๆแล้วพาสปอร์ตอยู่กับเขาลิซ่าไม่ต้องการจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เธอแค่ต้องการจะออกไปจากอินเดียก็เท่านั้นอีกอย่างหนึ่งเธอก็ทำเรื่องพาสปอร์ตใหม่ไปแล้วลินพูดให้ลิซ่าคิดในทางกลับกันครับบ้านของคาร่าเป็นที่แรกที่เขาจะมาหาตัวลิซ่าแล้วคิดดูเมาซิริโอมันต้องคิดแบบเดียวกับเขาแน่ๆอีกอย่างหนึ่งพาสปอร์ตของเธอคงไม่เสร็จเร็วๆนี้แน่จากนั้นเขาก็พาเธอไปที่เรนัลโดเพื่อพบกับดีดีเยลินขอให้ดีดีเยส่งข้อความไปหาเมาซิริโออย่างไรก็ตามดีดีเยเตือนด้วยความหวังดีว่าคุณโอเคกับเรื่องแบบนี้หรอพรุ่งนี้พาสปอร์ตของคุณก็เสร็จแล้วแถมสถานการณ์ของลิซ่ากับโมดีน่าก็ไม่ใช่เรื่องของคุณลินแสดงความแน่วแน่ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปพอรอบนี้เขาจะมองหน้าไอ้ชั่วที่ใส่ร้ายเขาแบบตรงๆอย่างน้อยก็ขอแค่ได้ทำก่อนออกจากบอมเบย์ ดีดีเยเสริมต่อว่าแม้ผมจะเป็นหนี้บุญคุณคุณแต่ผมก็ไม่อยากชดใช้หนี้แบบนี้ลินถามกลับสั้นๆตกลงจะโทรไหมจนแล้วจนรอดดีดีเยก็ยอมครับที่เดอะพาเลซมาดามสู่ทวงถามเรื่องเงินและผงขาวของเธอครับเจ้าตัวโกหกว่าไม่มีทั้งสองอย่างเพราะวดีน่าขโมยไปหมดแล้วบทสนทนาถูกขัดจังหวะเมื่ออับดุลลากับคาร่ามาที่เดอะพาเลซเมาซิริโอเกิดความสงสัยว่าคาร่ามาทำอะไรกับคนของคาดาไบมาดามซูบอกว่าทำงานให้เจ้านายไงจุดนี้เองเมาซิริโอตระหนักได้ว่าคาร่าทำงานให้กับคาดาแล้วก็ตีโพยตีพายไปว่าลิซาบอกเรื่องผงขาวให้คาร่าฟังแล้วคาร่าก็เอาไปบอกอับดุลลา หน่อยแน่นางตัวดี เขาอุทาน ส่วนคาร่าเธอก็มาหาสุนิตาครับ สุนิตาแทบไม่อยากจะเชื่อว่าบันทีจะทำกับเธอแบบนี้ คาร่าแนะนำว่าสุนิตาควรเห็นคุณค่าของตัวเอง มากกว่าที่จะให้คุณค่ากับความรักที่มีต่อบันที บันทีมีงานที่มั่นคง และมีครอบครัวที่ต้องดูแล เขาคงไม่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อโสเภณีอย่างเธอ ดูเหมือนว่าสุนิตาจะเชื่อคำพูดของคาร่าครับ และตกลงที่จะเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของวาลิตที่เสนอให้บันที คาร่าให้คำมั่นกับเธอว่า ถ้าเธอเปิดเผย เธอจะได้รับอิสระและได้รับเงินก้อนโตเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขณะที่กำลังจะเดินทางกลับ มาดามก็ขอคุยส่วนตัวกับคาร่า มาดามทวงถามครับ เรื่องที่เคยสัญญากันเอาไว้ ถ้าเจ้าตัวยอมทำเรื่องนี้จะไม่เกิดอันตรายขึ้นกับเธอ คาร่าก็ตอบตามนั้นตราบใดที่มาดามยังเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ดังนั้นมาดามจึงเตือนเธอว่าสถานการณ์ของเราทั้งสอง เป็นสถานการณ์ที่เปราะบาง ถ้าคาร่าไม่เล่าความลับของมาดามซู อีกฝ่ายก็จะไม่เล่าความลับของคาร่าเช่นกัน หลังจากที่คาร่าเดินทางกลับไปแล้ว เราก็จะทราบว่าปัทมาได้ส่งคนแอบติดตามพวกเขาไปอย่างลับๆ ย้อนกลับมาที่ห้องคาร่า ในที่สุดเมาซิริโอก็ติดต่อมาหา ลิซ่าก็เล่นไปตามบทครับ เธอบอกว่าโบดีน่าเอาเงินมาคืนให้แล้ว เจอกันที่บ้านของโบดีน่าตอน4 ทุ่ม หลังจากวางสายลิซ่าคิดว่าเธอจะรอดแล้ว แต่ลินก็ต้องการให้ลิซ่าไปอยู่ที่บ้านโบดีน่าด้วย เนื่องจากระแวงว่าถ้าเมาซิริโอไปถึงบ้านแล้วไม่เจอใคร อีกฝ่ายอาจจะหนีลิซ่าเนี่ยก็เริ่มมีน้ำโหนิดๆทำไมไม่กลับไปเล่นบทหมอในสลัมเหมือนเดิมล่ะ เธอกล่าว แต่เขาทำกับผมแบบนี้ ผมปล่อยไปเฉยๆไม่ได้ เขาตอบลิซ่าเริ่มกังวลแล้วว่าลินจะฆ่าเมาซิริโอ ลินไม่ได้ให้คำตอบที่แน่ชัด เขาบอกเพียงว่า ผมแค่จะทำให้เขารู้ซึ้งว่าความรู้สึกการโดนใส่ร้ายป้ายสีมันเป็นยังไง ในช่วงหัวค่ำอับดุลลามาส่งคาร่าและสุนิตาที่อพาร์ตเมนต์ของกวิตา คาร่าโกหกว่า จุดนี้เธอนัดพบกับคนที่จะมารับสุนิตาเพื่อหนีออกจากเมือง จากนั้นคาร่าก็พาสุนิตาไปแนะนำตัวให้รู้จักกับกวิตา หลังจากเสร็จงานแล้วเมื่อคาร่ากลับมาถึงบ้าน เธอก็ต้องแปลกใจเมื่อไม่พบลิซ่า ขณะเดียวกันครับเมาซิริโอก็มาตามนัด โดยพกปืนมาหนึ่งกระบอก เมื่อลิซ่าเปิดประตู เมาซิริโอคิดว่าโมดีน่าน่าจะอยู่ในห้อง เขาก็เลยพูดเตือนว่า ฉันจ่อปืนนางนี่ไว้อยู่ หารู้ไหมว่าลินหลบอยู่ใต้บันได มีการยื้อยุดฉุดกระชากอยู่พักหนึ่งครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่ลินจะชิงปืนมาจากเมาซิริโอ อีกฝ่ายร้องขอชีวิตพอคิดว่าลินต้องการเงิน ลินตะคอกกลับไปว่า กูไม่สนใจเรื่องเงินของมึง มึงจัดฉากใส่ร้ายกู ลินจ่อปืนไปที่แก้มเมาซิริโอ มึงอยากให้กูโดนยิงตายใช่ไหม ทีนี้รู้สึกยังไงล่ะฮะ เมื่อรู้ว่ามึงกำลังจะตายแต่ทำอะไรไม่ได้ ไอ้เมาซิริโอกลัวมากครับ และด้วยความกลัวนี้เอง มันก็พูดไปต่างๆ นานาเพื่อให้ลินไว้ชีวิตมัน ฉันนึกว่าเป็นฝีมือนาย ฉันนึกว่านายเป็นคนเอาเรื่องไปบอกอับดุลลา ฉันเพิ่งรู้ว่าเป็นฝีมือของคาร่า ลิซ่าตัดบท แล้วสั่งให้เมาซิริโอหยุดพูด แต่มันไม่ทันแล้วครับ ลินเริ่มลังเล แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับคาร่า ลิซ่าพยายามจะอธิบายให้ลินฟัง แต่อีกฝ่ายก็ตะคอกกลับให้หุบปาก ทีนี้เมาซิริโอก็เผยว่าคาร่าทำงานให้กับคาดาไบครับ ลินตกหลุมรักคาร่าและหมดศรัทธาเธอในเวลาเดียวกัน และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เขาถูกหักหลังโดยความรัก เช่นเดียวกับที่เจมม่าทำกับเขา เมาซิริโอถึงขั้นยกมือไหว้แต่ก็เนื่องจากปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่าง รวมถึงสถานการณ์ที่ตึงเครียดตอนนี้ทำให้ลินควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ และลั่นออกไปหนึ่งนัด เขายิงไปที่ผนังเพื่อขู่เฉยๆ ก่อนที่จะใช้ปืนทุบหน้าจนเมาซิริโอหมดสติ ที่สถานีตำรวจบอมเบย์วอลลี่ไม่มีความตั้งใจที่จะยอมแพ้ เขาก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่นำเอกสารทั้งหมดของโรงแรมในบอมเบย์มาให้กับเขา เพื่อที่จะได้รู้ว่าจะเริ่มสืบจากจุดไหนก่อน ยิ่งเสียเวลาเข้าไปอีกครับ เอกสารตั้งมากมายวอลลี่ต้องหาข้อมูลคนเดียว ชาวันกับตำรวจคนอื่นๆก็ไม่ช่วยครับ โดยให้เหตุผลว่าวอลลี่จะได้มั่นใจว่าตำรวจอินเดียไม่ทำพลาด เมื่อลิซ่ากลับมาที่บ้าน เธอก็รีบวิ่งไปหลบหลังคาร่าทันที ลินก็ได้คืนพาสปอร์ตให้กับลิซ่า เธอตำหนิเขาอยู่กับคุณมาตลอดเลยเหรอ ไอสารเลว ลินตอบกลับอย่างประชดประชัน เออ ไปไปมามาตรงนี้ก็ตอแหลกันทุกคนนั่นแหละ ลินบอกคาร่า เขาได้เรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอและคาดาไบลินตราหน้าเธอว่า เธอโกหกเขาตั้งแต่คืนนั้น คืนที่เขาแนะนำให้เธอรู้จักกับคาดา พานให้คิดเป็นตุเป็นตาว่า ทั้งหมดนี้จัดฉากหลอกกันตั้งแต่ต้นหรือไม่ ทางการหลอกใช้เพื่อจัดการลูจู เรื่องสลัม เรื่องการตกหลุมรัก หลอกให้เขาแคร์เธอ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะอยู่ในจุดที่สมควรอยู่ จะได้ชักใยสิ่งที่อยากให้ทำ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ลินก็กล่าวขอบคุณเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกดีใจที่กำลังจะออกจากบอมเบย์ คาร่ายอมรับทุกอย่างครับ แต่เธอขอเพียงอย่างเดียว เขาไม่ต้องออกไปจากบอมเบย์ก็ได้ ลินพูดขัดจังหวะ ผมไม่ต้องการอะไรจากคุณทั้งนั้น ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณอีกในชีวิต คาร่าไม่เคยคิดมาก่อนครับ ว่าลินจะค้นพบความจริงของเธอในลักษณะนี้ เธอเสียใจมาก แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ระหว่างเธอกับเขา ในทางกลับกันคาร่ายอมเสี่ยงชีวิต เพื่อเปิดโปงเจ้าพ่อและปกป้องลิน แต่เธอก็ไม่เคยบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอรู้สึกว่าถ้าความเกลียดชังที่ลินมีต่อเธอ ช่วยให้เขาออกห่างจากขุมนรกอันมืดมิดของบอมเบย์ได้ เธอก็จะยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ และรักษาระยะห่างระหว่างเขากับเธอ